มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมเพจปะไปเลาะในยูทูบกับเฟซบุ๊ก พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอมแหน่เด้อจ้า กดติดตาม ตอนนี้เพจของโอมยังบ่ผ่านเกณฑ์เลย ผู้ติดตามน้อยคัก ขออันให้พี่น้องเข้ามาติดตามโอมแหน่เด้อจ้า จะได้อันเฮ็ดคลิปม่วนๆ เฮ็ดคลิปต่อเนื่อง สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับโอมอีกแล้ว ปะไปเลาะ โอ้ย สวยหลายจน (หมาเห่า) ว้าย เศร้าเฮาเนี่ย พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บขี้เหล็ก (หมาเห่า) เพราะว่ามาลักของเพิ่น อยู่หน้าบ้านนี่แหละ มาพี่น้อง มาเก็บขี้เหล็กนำกัน เอาไปแกงขี้เหล็ก มื้อนี้มากินแกงขี้เหล็กซุมกันเด้อจ้าพี่น้อง ต้องเก็บแกงขี้เหล็กกันเด้อ หมาจ้าอย่าเห่าจ้า หมาจะมักเห่าคนสวยตัวพี่น้อง มีแต่ยอดอ่อนๆ นี่ ขี้เหล็กช่วงนี้มีแต่มันยังบ่ขึ้นเนาะ มีคนมาเอาหลาย อยู่ติดถนนเลย มาบ่ทันเพิ่น ขอเพิ่นแล้ว เด้ เก็บขี้เหล็กกันเด้อพี่น้อง ไปแกงขี้เหล็กซุมกันเด้อมื้อนี้เด้อจ้า เก็บขี้เหล็กหลายดีเด้ ยอดอ่อนๆ เป็นตาแซ่บคัก แกงใส่หนัง แกงใส่หนังทองพี่น้อง หรือว่าเขาเอิ้นหนังเข้มบ่ หนัง ก็ว่ากันไป หนังงัว หนังควายก็ว่าเนาะ เดี๋ยวเก็บขี้เหล็กกันเด้อจ้า เก็บขี้เหล็กก่อน ยอดอ่อนๆ งามๆ เลย พอได้แกงเนาะ พอได้กินพี่น้อง แกงกินเสย โอ๊ย ตกใจมัน โอ๊ย มาเลย ไปแล้วจ้ะพี่น้อง (หมาเห่า) ว้าย บักลีโอมันเห่า โอ๊ย ไปแล้วพี่น้อง บ่ไหวแล้ว มันเซาแล้วพี่น้อง ไปอยู่ใกล้หมามันก็เลยเห่า เฮาต้องยับออกมาไกลๆ ระวังเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าไปหาลักของคนอื่นเด้อ หมาไล่กัดเด้อ บ่ซอยเด้อ เพิ่นบ่อันรับผิดชอบเฮาเด้ ได้ละ พอได้แกงแล้ว ไป นี่ เดี๋ยวไปเก็บอีกพุ้นนะ โอ้ มีหลายต้นอยู่ ปะ ไปเอาหัวหิงไคต่อ หัวหิงไคใบบักกูด ไปแกงขี้เหล็ก มาซดไปขี้เหล็กนำกันพี่น้อง แซ่บๆ เก็บขี้เหล็กแล้ว เฮาสิมาเก็บใบมะกรูด ใบบักกูดเนาะพี่น้อง แล้วก็หัวหิงไค เก็บใบบักกูดกันเด้อ ระวังมือเด้อพี่น้อง มันมีหนาม เอาไปพอใส่ได้ ใส่แกงนี่ล่ะ นี่เอาแต่ใบงามๆ อ่อนๆ ใบใหญ่ๆ อยู่หลังบ้านเลยพี่น้อง เก็บก่อนจักสี่ห้าใบเลยละ พอได้แกง ที่อันซ่อนมาต้นมะกรูดเฮา ได้ละ มีหน่วยนำ ปะ ไปเอาบักหัวหิงไคต่อ พี่น้องพาไปเบิ่งผักปังนะพี่ นี่ต้นผักปังพี่น้อง มาเอาไปใส่แกงหน่อไม้ได้เด้อ เพียหลายคัก เพียมีฮอดหน่วยมัน เพียยอดอ่อนๆ อู้ แต่แซ่บ แกงหน่อไม้แซ่บคักนี่นี่ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาแกงหน่อไม้กัน แกงหน่อไม้ไปยังวะ เออ โอเค เอาหัวนี้ไข่ก่อนพี่น้อง จักสามหัว ได้ละ แป๊บเดียวนึง เล็มก่อน บ่ต้องซื้อพี่น้อง เก็บเอานำบ้านเฮานี่ ออมๆ แอมๆ พอได้กินสวยเนาะ มากินข้าวสวยนำกันนะจ๊ะพี่น้อง แกงกินสวยพอดี คลิปนี้อาจจะไปลงตอนแลงก็ได้เนาะ ว่าไป แต่โอมสิเฮ็ดกินสวยนี่ล่ะ ได้ละ ปะ ไปแกงหน่อไม้กันเถอะ อย่าปาก อย่าปาก อย่าเว้าแฮง หมาสิเห่า เฮามาเอาใบยานางพี่น้อง นี่ใบยานาง นี่พี่น้องรู้บ่ นี่ พี่น้องรู้บ่ว่า นี่คือต้นหมอ นี่ หมอน้อย เนี่ย หมอน้อย หมาน้อย ที่อมกินมื้อวานนี่ นี่เนี่ย ต้นมันคือต้นแบบนี้เลย จะติดกับใบยานาง อย่าปากเด้อพี่น้อง หมาสิเห่า เก็บค่อยๆ เฮานะ มันก็สิมีอันใบอีหยังแหน่บุ เครือตดมงตดหมาก็ว่าไป หูดเอาเลยจ้า อันนี้แม่นอยู่ ใบใหญ่ก็มี ใบน้อยก็มี เก็บเอา นี่เด้อ ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นหมาน้อย มาเอาไปแกงเด้อพี่น้อง มาเอาไปกินเด้อ ต้นหมอน้อยเฮาน่ะ หลายคัก กะสิบ่หลายเนาะ กะมีส่ำนี้เนาะ แม่น แต่อย่ามาลักเด้อพี่น้อง หมาสิเห่า อย่าปาก บักลีโอนมักเห่า พอได้แกงแล้วเนาะ เอาไปแบบพอได้ใส่แกง เอาไปคั้นน้ำใบยานาง ขาดบ่ได้เลยสิ่งนี้ พอแล้วบ่ เบิดแล้ววะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นใหม่ มันอ่อนๆ อยู่ โอเค โอเคพี่น้อง ไปกินแกงหน่อไม้กันจ้า เอาไปกันเด้อ มาจ้าพี่น้อง ถึงเวลาสิได้แกงขี้เหล็กแล้ว นี่ขี้เหล็กต้ม อันนี้นะที่เอาไปเก็บนะพี่น้อง ได้หน่อยๆ อันนี้เลยซื้อมาตื่มเนาะ อันนี้ซื้อมาตื่ม ก็สิมีนี่ขี้เหล็กเนาะ พระเอกของเฮา หนังทองจ้า หนังทอง ก็สิมีใบมะกรูด มีลูกโดด มีพริกแห้ง มีผงชูรส มีเกลือ มีน้ำปลาร้า แล้วก็มีหัวขิงไค มีหอมแดง แล้วก็มีมะเขือพวง ข้าวเบือ แล้วก็ผักขา ต้นหอม เดี๋ยวขออนุญาตยองใบยานางก่อนนะจ้า ยองใบยานางกันจ้ะพี่น้อง ยองใบยานางก่อน ยอง ยองลงไป พี่น้อง ใบยานาง เอ้ย น้ำยานางน่ะ อยู่ตลาดก็มี โอมบ่ซื้อ เพราะว่าบ้านเฮามี ผู้ใดสิยองก็ได้ ผู้ใดสิปั่นก็ได้ แล้วแต่สะดวก โอมมักยองเนาะพี่น้อง ยอง อย่าเว้าแฮงหมาสิเห่า <laughs> แต่หัวอย่างนี้ เสร็จแล้วน้ำยานางของเฮา พี่น้องรู้บ่ว่าแกงขี้เหล็กน่ะ เพิ่นสิบ่เอาหม้อเตา เอ้ย เขาเอิ้นหม้อน่ะไปค้างไฟ แล้วก็เอายานางไปต้มก่อน เฮาสิปรุงนอกเตาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำยานางสิแยกชั้นระหว่างน้ำกับน้ำยานาง มันสิบ่แซ่บ เข้าใจบ่พี่น้อง สูตรโบราณเด้อจ้ะ ไป ต่อไปเฮาสิมาตำเครื่องกันเลย มาตำเครื่องกันจ้ะพี่น้อง อันดับแรกเฮาสิใส่ข้าวเบือลงไปจ้ะ ข้าวเบือ ข้าวกรุบกริบ แกงหม้อน้อยเนาะพี่น้อง แกงสวยพอดีกิน ตำพอกรุบกริบ เฮาต้องคนเด้อ ข้าวเบือมันจะมีความเหนียวหนึบ เฮ็ดให้น้ำอันแกงของเฮาแซ่บ เข้มข้นขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ บัดนี้เฮาสิใส่หัวคิงไคลงไปจ้ะ แล้วก็ใส่เกลือนำเนาะ ใส่เกลือลงไปนำ แล้วก็ใส่บักพริกลงไป ใส่เบิดเลย แล้วก็ใส่อันนี้ หอมแดง ใส่บักแข้ง บักแข้งก็ใส่เนาะ ตำพอยุบๆ เนาะพี่น้อง พอบุบๆ มันจะได้มีเท็กเจอร์เอาไว้เคี้ยวนำ อย่าไปตำละเอียดเด้อล่ะ มันสิเป็นโตเละโตแงงโตเลง นี่ ระวังเข้าตาเด้อจ้าพี่น้อง มา ผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้ มาซดนำกันเด้อจ้า มื้อนี้สิแกงหม้อ พออ่อมกอม พอกรุบกริบนี่ล่ะ ผู้ใดอยากกินแกงขี้เหล็กฟ้าวมาเด้อจ้า ตอนนี้ยังทัน มาซุ่มกันนี่ ต่อไปเฮาสิใส่บักแข้งลงไป พอกรุบกริบ พอบุบๆ เนาะ ใส่หลายก็แซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อย พอแล้วบ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องมันสิเหลือเครื่องหั้นนะ ใส่พอดีเครื่อง ตำพอบุบๆ หอมๆ เครื่องแน่นมากพี่น้อง นี่ เตาเฮากำลังฮ้อนเนาะ อ่ะ เรียบร้อย นี่เครื่องเสร็จแล้ว เรียบร้อยพี่น้อง ต่อไปโอมสิมาหั่นหนังทอง หั่นหนังทองกันจ้ะพี่น้อง หั่นตอนพอดีคำเนาะ หนังทองก็คือหนังเข้มเพิ่นว่า หนังของควาย หนังควายเนาะ บ่แม่นหนังงัว แม่นบ่ อุ้ย แซ่บพี่น้อง ซอยไปเลย ขอตัวซอยก่อนเด้อจ้า เสร็จแล้วหนังทองของเฮา ไป ต่อไปเฮาสิไปเตรียมโต เทน้ำยานางลงหม้ออีดำเฮาเลยพี่น้อง เดี๋ยวโซ่หม้อก่อน หม้ออีดำในตำนานจ้ะพี่น้อง ต้มผัด ต้มหยังก็แซ่บทุกอย่างเลย เพราะหม้อในตำนาน มา จักปีแล้วบ่นี่เนาะ หลายปีแล้ว 10 กว่าปีละ มาเทน้ำยานางลงไปจ้ะพี่น้อง เฮาสิมาปรุงนอกเครื่อง ในนอกเตาเนาะ นี่ใส่เครื่องลงไปเด้อ เครื่องที่เฮาตำไว้ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเฮาสิคน คันเอาขึ้นนี่เฮาต้องคนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้าวเบือมันติดก้นหม้อบ่แซ่บ มันสิบ่แซ่บเด้ นี่ตรงเลงตรงเลงละ อันนี้ใส่ขี้เหล็กลงไปจ้า ขี้เหล็กลงไปจ้า ขี้เหล็กสามก้อน กว่าสิได้ขี้เหล็กมาก็ทนทุกข์ทรมานอยู่พี่น้อง หมาก็เห่าว่าซั่น นี่ ใส่หนังทองลงไป เอ้า แต่แซ่บบ่พี่น้อง มาซุมกันเด้อจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไป กรุบกริบเนาะ นี่น้ำปลาร้าของเฮา ใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อน เดี๋ยวเฮาก็มาซิมอีกเทื่อ ใส่ผงชูรสจ้าพี่น้อง <laughs> บ่เห็นเด้อจ้า โอเค คนไปเรื่อยๆ พอดีเอาขึ้น สิเอาขึ้นเตาแล้ว แล้วก็สิเรียบร้อยตั๊ว บ่มีหยังหลาย อ่ะ ไป มาขึ้นเตาเลยพี่น้อง นี่ มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ จะแซ่บบ่ อ่ะ เดี๋ยวคนก่อน ลืมคน ลืมคน ติดหม้อเด้ โอ้ย ตัวพี่น้องเพีย แกงขี้เหล็กมาซุมกันเด้อจ้า พี่น้องมากินแกงขี้เหล็กกันเพีย หม้อบักใหญ่ หม้อถือว่าใหญ่อยู่เด้นี่ สิได้กินผู้เดียวเด้อ คันพี่น้องบ่มาน่ะ มาซุมกัน มาซุมกัน โคตรแซ่บเลยพี่น้อง นั่งคนก่อน ควันก็เข้าตา นั่งคนก่อน เดี๋ยวข้าวเบือมันสิติด คนจักหน่อยเนาะ ถ้ากินเลยพี่น้อง เตรียมห่อข้าวมานำเด้อ โอ้ย ควัน ฟดแล้วจ้าพี่น้อง เริ่มฟดแล้วนี่ เริ่มฟดละ เป็นตาแซ่บคัก เดี๋ยวจักหน่อยค่อยใส่อัน ใบมะกรูด ผักขา ต้นหอมเนาะ ซิมนัว ซิมปรุงนัวปรุงสุก นี่พี่น้องมาซุมกันเด้อ มื้อนี้เด้อ แกงขี้เหล็กนำกัน นี่ กินสวยพอดีโอม ไปเลาะตลาดมาเมื่อเช้านี่ เห็นแกงขี้เหล็ก เห็นขี้เหล็ก โอ้ เป็นตาแซ่บคัก ควันเข้าตาพี่น้องแป๊บนึงเด้อ ฟดแล้ว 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 ฟดแล้วพี่น้อง เริ่มสุก เริ่มเดือด เริ่มแซ่บ เริ่มนัว เริ่มเข้ม เริ่มอร่อยกลมกล่อมแล้ว นี่เฮาใส่ใบอันมะกรูดลงไปเพื่อความหอม ผักขาลงไปพี่น้อง ผักขา ผักขาก็แพงแม่ ผักขาก็ได้ อันนี้ลูกโดดจ้าพี่น้อง ของแซ่บของนัว ใส่ต้นหอมลงไป นี่คือจบกา จบคาวแล้ว จบคาว คนเข้ากันนะพี่น้องเนาะ สด มาสดนำกันนะพี่น้อง ฟ้าวมาห่อติบข้าวห่อตำบักหุ่งมาซุมกันพี่น้อง โอ้ ผมจะซิมให้เบิ่งเด้อ เป็นตาแซ่บคัก อวยตวยอยู่ ว้าว ซิมก่อน ซิมก่อน ซิมก่อนพี่น้อง แซ่บบ่ ฝีมือเจ้าของนะ ป๊าด แกงขี้เหล็กแซ่บแซ่บค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมากินนำกัน มื้อนี้เพิ่นว่าของแซ่บ มาเด้อพี่น้อง มาซุมกัน ซดซิมอีกก่อน อร่อย ว้าย อยากให้พี่น้องมาซุม มาซิม แซ่บอีหลี โอ้ย คนหยังเฮ็ดแนวกินแซ่บแท้ แซ่บอีหลี เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ หิวข้าวแฮง ลืมข้าว บ่ได้กินฮอดข้าวเช้านี่ ตาแซ่บคัก แกงขี้เหล็กใส่ใบ ใส่หนังทอง เครื่องอย่างแน่นพี่น้อง ซดกันเด้อ หิว ฮ้อนๆ เลย เจ้า ฮ้อน มันฮ้อนอยู่พี่น้อง แซ่บ ตักขี้เหล็กเข้าไป นัว แซ่บครับ ให้มันเย็นก่อนจักหน่อย พอดีแซ่บ เป็นไงพี่น้องกับเมนูแกงขี้เหล็กหนังทองใส่หนังนำ แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมเพจปะไปเลาะใน YouTube กับ Facebook พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอมด้วยจ้า กดติดตาม ตอนนี้เพจของโอมยังบ่ผ่านเกณฑ์เลย ผู้ติดตามน้อยคัก ขออันให้พี่น้องเข้ามาติดตามโอมแหน่เด้อจ้า จะได้อันเฮ็ดคลิปม่วนๆ เฮ็ดคลิปต่อเนื่อง มื้อนี้กะ กินของแซ่บนำกันส่ำนี้จ้าพี่น้องเนาะ กับแกงขี้เหล็กแซ่บคัก ไปแล้วจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่ แซ่บๆ มาเด้อ ฟ้าวมากินเด้อ หิวข้าว กินข้าวก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ